เป้าหมายเราคือเราต้องการให้คนไทยเนี่ยอยู่ร่วมกับการใช้จักรยานยนต์เนี่ยได้อย่างสุขกายสบายใจและปลอดภัย ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้าคนเดินถนนคนขับขี่นะคะ ทุกคนปลอดภัยหมดทำยังไงให้เกิดเรื่องแบบนั้น เราไม่ได้ต้องการที่จะแอนตี้รถจักรยานยนต์ เราเห็นความสำคัญของชีวิตผู้ใช้จักรยานยนต์ เราจึงต้องการเรียกร้องว่าเรามีสิทธิที่จะมีความปลอดภัยบนท้องถนนกับจักรยานยนต์ค่ะ เชิงกฎหมายที่สำคัญที่สุดคือ ภาครัฐต้องปลดล็อกกฎหมายที่บังคับให้ประชาชนขับขี่จักรยานยนต์สูงถึง 110 ซีซีนะคะ ซึ่งความเร็วเนี่ยสูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราต้องมีจักรยานยนต์ที่วิ่งช้าและปลอดภัยที่ต่างประเทศมีกันทั่วโลก แต่ไม่มีขายในประเทศไทย ไม่ให้จดในทะเบียนในประเทศไทย ก็คือจักรยานยนต์วิ่งไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เนี่ยเป็นการที่ผูกขาดตัดสิทธิผู้บริโภค แล้วก็ยังใช้กฎหมายมาครอบงำไม่ให้เกิดขึ้นอีกเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน